เขมรโกหกอีกแล้ว โชว์ เอ็ม เค แปดสิบสี่ อ้างไทยทิ้งระเบิด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูก เฮง รัตนะ ผอ.หน่วยทุ่นระเบิดกัมพูชา พาผู้แทนทหาร สิบสี่ คน จาก เก้า ประเทศ ไปดูระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ หนักเกือบ หนึ่ง ตันที่หมู่บ้านตาเมือนจออุดรมีชัย เขมรอ้างว่าแค่จุดนี้ไทยทิ้งระเบิด สิบ ลูก ระเบิดแล้ว สี่ อีก หก ไม่ระเบิด รวมถึงลูกที่กำลังโชว์ และจากข้อมูลแนวหน้าของกองทัพกัมพูชา อ้างว่ามีระเบิดตกใส่พื้นที่แถบนี้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูก ตัวเลขนี้ใหญ่พอจะเขย่าเวทีโลก แต่คำถามคือหลักฐานจริงอยู่ที่ไหน โชว์เก่งขนาดนี้ทำไมไม่โชว์ตัวเลขผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตของกัมพูชาบ้าง แฮชแท็กวันนี้เขมรโกหกอะไร กดติดตามกดถูกใจ และคอมเมนต์ แล้วแชร์ให้เพื่อนรู้ ช่องสวัสดีตอนเช้า by Just Alive นะครับ